พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 17 มกราคม ปี 2564 และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุย และแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรง อีกหนึ่งระลอกใหม่ที่พัดมาจากประเทศจีน ขณะนี้ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงประเทศเวียดนามตอนบนแล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมถึงประเทศไทยตอนบน ในวันนี้วันที่ 17 มกราคม ปี 2564 จึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียส และสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ขณะนี้ได้มีกำลังแรงขึ้น ทำให้คลื่นลมในบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ และเรือเล็กในบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดการเดินเรือในช่วงวันที่ 17 ถึงวันที่ 20 มกราคม ปี 2564 พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง โดยจะมีอุณหภูมิลดลง 2-3 องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12 องศาถึง 17 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 18 องศาถึง 33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 5 องศาถึง 12 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง โดยจะมีอุณหภูมิลดลง 4-6 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ 15 องศาถึง 18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28 องศาถึง 31 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ 6 องศาถึง 13 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีลมแรง โดยจะมีอุณหภูมิลดลง 2-3 องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ 17 องศาถึง 20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ 32 องศา ถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีลมแรง โดยจะมีอุณหภูมิลดลง 2-3 องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ 18 องศาถึง 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ 32 องศาถึง 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยจะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร และตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป จะมีฝน10% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20 ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร และจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ 20 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ 30 องศาถึง 32 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีฝน10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง 2-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21 องศาถึง 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงออกประกาศวันที่ 17 มกราคม ปี 2564 เวลา 5 นาฬิกาเป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ